MNK Squad ชี้เป้าแต่ไม่ใช่ถูกและดีเพราะวันนี้เราจะมาชี้เป้า ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันครับก็คือวันมีงานที่ขอนแก่นกันก็เลยรู้สึกว่าอยากลองทำคอนเทนต์ที่แบบชี้เป้ารอบมอที่แบบคน request กันมาเยอะอยู่แล้วแล้วที่แรกก็เลยคิดว่าอ่ะเอาเป็นขอนแก่นเลยละกันเพราะว่าแบบมันจะได้แบบได้รสชาติใหม่ๆความแตกต่างอะไรซึ่งกิ๊กบอกว่าติดต่อน้องนักศึกษามขไว้แล้วใช่ไหมที่จะมาเป็นแบบคนพาเราไปกินร้านที่เขาว่าอร่อยอ่ะโอเคไป เฮ้ยตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่าสวนเกษตร
สวนเกษตรคือมีคณะเกษตรเหรอหรือมอเกษตรมาเทคโอเวอร์ตรงนี้ไม่รู้ไม่ทำการบ้าน
ไม่มั่นใจละ ไม่ทำ
<laughs> อ่ะแต่ว่ามันดีมากเลยมันไอ้เก้าอี้นั่นอ่ะ มันแบบ so romantic มันหนังญี่ปุ่นต้องได้สักหนึ่งรูปอ่ะแบบมากับแฟนอ่ะ จริงๆตรงนี้ก็มีของที่แบบน่าลุยมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาปรัชนีของเราก่อนรายการสมัยก่อน
หาน้องก่อน
<laughs> รายการสมัยก่อนน่าจะใช้คำว่าปรัชนีอ่ะก็คือเจ้าถิ่นที่แบบน้องกิ๊กนัดไว้ไหนอ่ะนี่คือน้องเขามาแล้วใช่ปะมี
มาแล้วมาแล้ว
confirm แล้วใช่ปะ
confirm แล้วมาแล้ว
โอเค แต่ทางเดินเขาทำดีนะมีแบบต้องแบบกระโดดข้ามด้วยเลย
หนูว่าไม่ใช่ทาง
เหมือนอ่างแก้วที่เปลี่ยนเป็นต้นหญ้าหรือต้นข้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นแฟนกันปะเนี่ย เหมือนแฟนมากเลยนะพี่มองมาไกลๆแบบเหมือนอยู่ <laughs> น้องชื่ออะไรครับทำความรู้จักกันก่อนใครก่อนดีวะ
เออ
ผมก็ได้ครับ
ครับผม
ผมชื่อกิสโมนะครับ ตอนนี้ก็คณะนิติครับ
คณะนิติปีอะไรแล้วครับ
นิติ อยู่ปีสี่ครับ
ปีสี่กิสโมกิสโมก็คือมันชื่อมันคุ้นอย่างวะ
เป็นตัวละครในหนังครับ
ที่โดนน้ำไม่ได้
เอ้าใช่ฮะ
เกมลินใช่ไหม
ครับพูด
มันหนังรุ่นมันหนังยุคแบบพี่เด็กๆก็เลยพี่พอจำได้แสดงว่าแบบเวลาเราแบบมีแฟนเงี้ยก็แบบอย่าให้ฉันโดนน้ำนะฉันจะกลายร่างเป็นแบบ
ใช่ เป็นสัตว์ประหลาดฮะเออ
กินหลังเที่ยงคืนไม่ได้ด้วยดิอ๋อเลยหุ่นดี
ได้ครับ
<laughs> ส่วนนี้ชื่อว่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อธัญญานะคะตอนนี้เรียนบริหารปีสี่ค่ะเอ้ยปีสาม
ปีสามเราจะไปซะแล้วรีบจบเหรอ
<laughs> อยากจะปีสี่ ปีสาม ปีสามค่ะ
กิสโมเขาโดนน้ำแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วธัญญาถ้า
ระวัง
โดนน้ำกลายเป็นอะไร
หนูกลายเป็นนางเงือกค่ะเป็นเจ้าหญิงแห่งท้องทะเล
กลับร่างคนเนาะ
โหไว <laughs> นี่ไม่ถูกกันปะเนี่ยมึงเอาคนไม่ถูกกันปะเนี่ยเขาจะตีกันในรายการปะเขาจะ
ที่สุด
นี่ไงเลยให้พี่นั่งกลางเพราะว่าเดี๋ยวเขาถูกกันพี่จะได้ห้าม
หยุมหัวกันปะ งั้นวันนี้แข่งกันเลยร้านใครเด็ดกว่า
ได้ค่ะ
โอเควันนี้ถ้าร้านใครชนะพี่เลี้ยงเก๊กฮวย
อุ้ย หนูว่าหนูชนะแน่นอน
โปรหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยแค่นี้เหรอเราแบบโปรเดียวเราก็แบบมีแรงในตะกันสู้ต้องเปลี่ยนร้านไหมหรือร้านเดิมมั่นใจอยู่
มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
มั่นใจทั้งคู่โอเคครับงั้นเรื่องที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้พี่แบบถามกิ๊กกิ๊กไม่รู้อะไรเลย
ตรงนี้เป็นสวนเกษตรค่ะที่แบบว่าเป็นที่แบบรวมคนที่แบบรักสุขภาพอะไรเงี้ยมาวิ่งทุกเย็นทุกเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พี่เห็นคนนั่งกินขนมปังปิ้งกันฉ่ำเลย
<laughs>
เป็นแบบ healthy
มาเฝ้าคนวิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ก็จะเห็นคนออกกำลังกายเยอะแต่ดีนะตรงนี้อากาศดีมากเลยคืออิจฉาเลยขอแบบนี้ที่กรุงเทพบ้างได้ไหมคือกรุงเทพอ่ะสวนที่แบบเขารู้สึกว่าเขาไปวิ่งกันเวลาไปวิ่งก็ยังไม่ได้รู้สึกอากาศดีขนาดนี้ตรงนี้อากาศดีมากลมก็เย็นวิวก็ดีผู้คนก็หน้าตาดี
ใช่ค่ะบรรยากาศดี
อุ๊ย
เอาล่ะ
ผู้คน
ผู้คน
<laughs>
อย่าเพิ่งตีกัน
อาจจะยกเว้นบางคน
เริ่มกลัวแล้วกูเริ่มกลัวที่จะนั่งตรงกลางแล้วอันนี้ปกติคือแบบเล่นกันว่ากันแรงกว่านี้ปะ
ไม่ได้เล่นครับว่ากันจริง
อ่ะได้
ว่ากันจะ
คือ หนูเริ่มก่อน
โอเคไปร้านใครก่อนไปร้านใครก่อน
หนูก่อนก็ได้ค่ะ
มันมีผลนะเพราะว่าพี่อาจจะอิ่มแล้วก็ไปร้านที่สองแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
พี่อาจจะอิ่มแต่ไม่อร่อยเท่าเดิม
หุ
เอ้ยนี่แหละมาให้เขาไปถ่ายแทนเราดีกว่า
ย
เขาน่าจะไม่ถูกกันพอๆกับเราโอเคครับป่ะ
เออ เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาขายกันถึงกี่โมงอะครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอคะน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่ม ไหมพี่กิตโม
ทุ่มสองทุ่ม
อ้าวทำไมรักกันแล้วอะ
<laughs>
<laughs> ทำไมแบบพอถามข้อมูลแบบกลายเป็นขอความช่วยเหลือกันแล้ว
ประมาณ2 ทุ่มก็เก็บร้านกันแล้ว
ใช่ค่ะเริ่มไว
แล้วคือเรามานั่งบ่อยไหมตรงเนี้ย
ของหนูไม่บ่อยค่ะ
ผมก็นานๆทีครับ
อ๋อแล้วปกติเราต้องไปนั่งตรงไหน
อาจจะเป็นร้านที่มืดๆนิดนึงฮะ
<laughs>
ค่ะเดินมาเลยค่ะทางนี้เลย
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะร้านนี้เลยที่หนูจะพามา
เหลนกง คือคนในร้านนี้ทักน้องธัญญาเยอะมากหรือว่าจริงๆแล้วน้องอ่ะเป็นแบบอินฟูของร้านนี้
<laughs> อืม
แล้วหลอกเรามาถ่าย
หนูหลอกมาโปรโมทค่ะหนูเป็นการตลาดให้เขา
นี่คือรับเงินร้านมานะแล้วก็แบบพาเรามากินแบบ
ได้ค่ะ
ไม่เคยกินใช่ไหม
ยังไม่เคยกินเลยครับ
แสดงว่าวันนี้เราไปด้วยกัน
มาอันนี้ก็เนี่ยค่ะเมนูหลักๆก็จะแบบ50 บาท45 บาทถูกมากได้เยอะมาก
แล้วอะไรที่เราแบบอยาก recommend สั่งเลย
คือที่หนู ยังแนะนำจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือปกติเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
บะหมี่ก็อร่อยเหมือนกัน
ฮะ 12นี่คืออะไร
คือมันจะมีชามเล็กใช่แล้วจะมีสามไซส์ใช่ไซส์เล็ก12
12 บาท
บาทแล้วก็ไซส์กลาง30ไซส์ใหญ่จัมโบ้50ใช่
โอเคพี่เอาเนื้อธรรมดาเส้นเล็ก3อันมัน36ใช่ไหมอยากรู้ว่าถ้า36บาทพี่จะอิ่มไหม
เส้นเล็กไซส์เล็กสาม
กากเจียวเอาค่ะ
ผักเจียว โอเคสัก
ข้าวเปล่าด้วยค่ะเดี๋ยวพี่จะทำเมนูโปรดพี่โชว์
มีข้าวปะ
ได้เลย
อ้าวเขาไม่ได้เดินมารับเหรอเราต้องเดินไปยื่นเหรอ
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวหนูจะไปเอานู่นด้วยค่ะไปเอาน้ำด้วย
ส่งไป
เดินไปเอาน้ำด้วย
อ๋อ
ใช่มีน้ำมีผักมีอะไร
เอาตามไปเร็วน้องเขาเป็น ambassador แล้ว นี่ถ้าเป็นงานมหาลัยแบบ
คือน้อยจังอะตักเยอะกว่านี้ได้ปะคนกี่คน
อันนี้ชีวิตจริงแหละ
<laughs>
น่ากินมาก ไอ้บ้า
เยอะมากจะกินหมดไหมเนี่ย
นี่แล้วเฮียเขาแบบ อยาก present บะหมี่นี้เขาบอกว่าเขามีโรงงานทำเส้นเอง
อืม
แล้วแบบเมื่อกี้คือด้วยความที่ธัญญาแนะนำแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้มองฝั่งนี้เลยโคตรน่ากินบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างแต่ว่าเขาใช้หมูย่างซีอิ๊วซึ่งแบบเป็นของแปลกไม่ใช่หากินง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินจริง
ใช่ค่ะ ค่ะหนูก็อยากลองชิมเหมือนกัน จริงค่ะหนูจะกินแล้วนะคะ
แบบ ชามเล็กนะครับ อันนี้เป็น เนื้อสดนี่น่าจะเป็นเนื้ออันนี้เนื้อเปื่อยลูกชิ้น
อืม
มันก็จะหย่อมๆเส้นประมาณนี้12 บาท นี่พี่สั่งมาลองกิน3ชามว่า3ชามจะอิ่มไหม แต่ชาม30น่าสนใจมาก ถ้าไม่ได้เป็นคนกินเยอะก็คือได้แล้ว แต่จัมโบ้ก็คือแบบอิ่มแน่นอนเห็นปุ๊บรู้เลยว่าอิ่ม
คือจัมโบ้ จริงค่ะ
เจียวไหม
อร่อย
แล้วน้องกินก่อน
กากเจียวเขาก็อร่อย
อร่อยจริง แล้วนี่ดีมากแบบ รสชาติปรุงมาแบบพอดีเผ็ดแบบกำลังดี ไหวไม่ได้ลองของเขาอร่อยนะเนี่ย
ผมว่าของผมอร่อยกว่า
เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ
คือ
แล้วคนกินก๋วยเตี๋ยวเรือเวลากินชามสองอะ แม่งเป็นโรคอะไรวะ ที่ <laughs> ไม่ยอมกินในชามนี้ ต้องเทไง เพื่ออะไรไม่รู้ด้วยนะ น้องบอกไม่มีใครทำนะครับ
ไม่ทำพี่
หนูไม่ทำง่ายหนูไม่ทำ
ผมจะ
ธัญญาหนูจะทำได้ไงหนูกินไซส์จัมโบ้ลูก
เออถ้าหนูกินชามสองพี่ก็ทึ่งแล้วนะตัวแค่เนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องชามเล็ก
ก็ตา
สรุปร้านนี้เข้าตาไหมพี่
ร้านนี้เข้าพี่โก้ถามว่าร้านนี้เข้าตาไหมพี่
อร่อยเข้าตา
ร้านนี้อร่อยเข้าตา
แปลว่าร้านนี้ ใช้ได้นะคะทุกคน
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
แถวนี้เรียกว่าซอย
เปิดร้านเหล้า
ซอยร้านเหล้าเหรอคะซอย
ถ้าเด็กมาขอเนี่ย
ซอยหลังมอแล้วกัน
แต่ว่าถ้าเกิดเรียกกันโดยรู้กันเองอะสมมติว่าเฮ้ยมึงเจอที่ไหนนะ
เออก็หลังมอค่ะ หลังมอหลังมอ
หลังมอ
ใช่เขาก็จะรู้กันเลยว่าเป็นที่ไหน ใช่
เฮ้ยเนี่ยได้แล้วนะ3ชาม
อยู่แล้วเหรอคะ
อยู่แล้วจริงๆกินแค่นี้แต่ว่าก็แบบ36แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นโปรถ้าเราสั่งชามเล็ก5ชามฟรี1ชามเท่ากับว่า12
อืม
5 60 60 บาทได้กิน6ชามเพราะว่า5แถม1มันก็จะอิ่มแบบอิ่มอิ่มไปเลย60 บาท
เพราะว่าบางคน
เฮียเขามีร้านที่กรุงเทพยังวะคือเป็นร้านประจำได้เลยนะให้ใครที่อยู่มขหรือว่าแบบใครเป็นคนขอนแก่นแถวนี้แล้วเคยกินร้านนี้ก็ช่วยมาเม้นตอกย้ำความอร่อยนี้หน่อย
คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่าแบบเป็นร้านใหม่ด้วยอะค่ะก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยก็มาลองได้ค่ะ
ร้านอ๋อแต่เขาเซ้งมาใช่ไหมโครงสร้างของมันคือร้านหม่าล่า
เซ้ง ใช่ค่ะ
แล้วรูปก็ยังเป็นหม่าล่าอยู่นี่หว่า
หนูกำลังงงอยู่ว่าลูกเขาวาดใหม่อยู่ไหมถ้าไม่ลองบะหมี่เกี๊ยวตอนเนี้ยธัญญาอิ่มแล้วนะจังหวะเนี้ย
มาสิครับ
อืม หนูรอให้ปรินเปิดอยู่นะเนี่ย
นี้ ของเฮียไม่พี่ไม่รู้จะแบ่งให้หนูยังไงเรากินชามเดียวกันได้เนาะ
ได้ค่ะกินกินก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูชิมต่อ
มา
เป็นไงคะ
เส้นมันจะเป็นเส้นบะหมี่ปกติเส้นบะหมี่ถ้าแบบเอาทั่วไปเลยนะมันจะกลมๆใหญ่ๆเหมือนร้านสีเหลืองๆอะตรงนั้นอะ
อ๋อ
แต่อันเนี้ยรู้เลยว่ามันจะมีความไม่สม่ำเสมอเส้นมันจะเล็กๆเรียวๆแล้วก็คือมันจะหากินได้ตามพวกถ้าที่กรุงเทพมันก็จะมีพวกร้านเก่าแก่ร้านคนจีนร้านอะไรเงี้ยที่พี่เขาบอกว่าเฮียเขาบอกว่าเขาทำส่งเยาวราชใช่ไหมก็
มันมีคนจริง
โอ้
คิดว่าที่เยาวราชเส้นมันประมาณนั้นนะอารมณ์มันแบบร้านจีนเก่าๆ ชิมเกี๊ยวหน่อย
ชิมชิมเขามีน้ำซุป เราเปื่อยเติม
เดี๋ยวทาน
เกี๊ยว
เกี๊ยวอร่อยมาก
เกี๊ยวอร่อย
เฮียเขาสุดว่ะ
อืม
เฮียครับ
เขาเก่งเนาะ
บะหมี่อร่อยโคตรเลย
จริง
ครับ
อร่อยค่ะอร่อย
เกี๊ยวมันรู้เลยว่าตั้งใจทำ
ใช่เพราะว่าเกี๊ยวของเราจะใส่น้ำมันงาด้วยครับ
โอ้
น้ำมันงา
เพราะว่ามันหอม
ของเราคือเกี๊ยวตัวใหญ่ๆเพราะว่ากะให้เฮ้ยนักศึกษาได้กินแบบ
อิ่ม
ราคาไม่แรงอย่างชามนึงแค่55 บาท
55มีเกี๊ยว 3-4 ตัวปะ
ใช่
ใช่สามตัวนี่คือขาย
3 ตัว
โหแล้
ดีคือแบบนี้เลยไม่จบตาเลย
วหมูชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน
ครับสุดยอดครับสุดยอด
เราก็เคยเป็นนักศึกษากินเหล้ากินเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไม่มีตังค์กินข้าวเหมือนกันก็อยากขายราคาแบบไม่ได้แรง
ฮะ ครับ ผมว่าเฮีย
ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นเยาวราชต่ำกว่า70
อืม
อันนี้เฮียปิดกี่โมงครับ
ทุ่มครึ่งครับ
อ
อ๋อื
ม
ถ้าเฮียเปิดตอนร้านเลิกผมว่าเฮียเหมาหมดนี่เลยนะ
จริง
อ๋อ
ใช่
ผมว่าถ้าเปิดตอนดึกนี้ไม่มีใครได้ขายเลยแหละ
อืมหนูว่าร้านนี้เอาหมด
นี่แห้งเองถ้าน้ำก็ต้องอร่อยมากถูกใจไหม
แซ่บมากเลยอะ
เราไม่ต้องไปร้านกิสโม่เนาะ
เออไม่ต้องไปแล้วเนาะ
อืม ไปดีกว่าพี่
ระหว่างที่น้องๆกินข้าวกันพี่จะทำ
เดี๋ยวเผื่อทองไว้
เมนูนี้แล้วพี่จะชวนคุยไปด้วยนะพี่จะทำเมนูวัยเด็กพี่
พริกเผ็ดนะครับพริกคั่วเองนะ
โอเคครับ
โอ้ พริกคั่วเองด้วยอ่ะ
ก็คือ ข้าวกากหมู คลุกกับน้ำปลาแล้วก็พริกป่นนี่คือเมนูที่พี่แบบภาคภูมิใจมากมากคือถ้าเกิดว่านึกครึ้มเจอกากหมูที่แบบน่ากินก็จะซื้อกลับบ้านแล้วก็เอาไปทำอย่างเงี้ยกินเพราะว่าตอนเด็กๆที่บ้านเจียวน้ำมันหมูแล้วมันจะมีกากหมูเยอะกินอย่างนี้แหละจริงๆก็คือจนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
แต่ผมเคยอยากกินนะมันต้องใส่น้ำมันหมูด้วยใช่ไหมครับถึงจะแซ่บ
ใช่ใช่คือจริงๆกากหมูมันก็จะแบบมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วพอเราเริ่มแบบคลุกเริ่มอะไรมันแตก ชิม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  ฮะมันเป็นเมนูแบบมหัศจรรย์มากอันเนี้ย
นัวนะ
อืม
อร่อยเลย
ใช่ไหม
นัว เหมือนกินข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ใส่กากหมู
เออก็ใช่นั่นแหละมันก็ใช่ไง
อธิบายตรงมาก
ถ้าทำอย่างนั้น ด่วนว่าใส่อะไรบ้าง
แล้วอยู่ เราอยู่คนละคณะอย่างเงี้ยเรารู้จักกันได้ไงนะ
หนูทำงานด้วยกันค่ะทำงานค่ายมันจะเป็นค่ายแบบค่ายปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาเจอกันได้สนิทกัน
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่าเจอกัน
ไม่ควรที่จะเจอกันเลยชาตินี้แบบว่าด้วย
แล้วหยุ่มกันบ่อยเหรอ
คือเคมีแบบเนี้ยมันไม่ควรที่จะแบบมาสมพงกันเลย
ซึ่งตอนกิ๊กติดต่อไปรู้ป่าวว่าเขารู้จักกัน
แบบ
ห่างๆใช่ไหมคะ
ห่างๆแบบอาจจะเจอกันบ้างปะปลายไม่ได้คิดว่าแบบจะเป็นเคมีนี้
อ๋อ
ขนาดนั้นเนี่ย
เรา เรียนคณะอะไรมันมีผลกับแบบโซนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ไหม
มีนะคะ
แต่ถ้าอย่างแบบบริหาร
ของหนูก็พอด้วยความเป็นมันเป็นบริหารอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ไกลจากหลังมอมากเวลาเราแบบเอ้ยเรียนเสร็จอะไรเงี้ยก็มากินข้าวแบบมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นพี่กิฟโมแบบเรียนนิติเงี้ยก็คืออยู่อีกฟากหนึ่งเลยอยู่ฝั่งแบบ
อ่ะ
ใช่
ฝั่งประตูหน้ามออีกฝั่งหนึ่งไปเลยอะค่ะ
ซึ่งมันก็ไกลมากจริงๆ
ไกลมากไกลมากมาก
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กลางกันคนที่แบบเรียนนิติแต่ผมอยู่หลังมอ
ใช่
<laughs> ข้าวที่เรากินก็มากินหลังมองเนี่ย
ใช่ฮะ
แต่เพื่อนในคณะทั้งหมดไปทางนู้นแต่ตัวเราหลุดมาตรงนี้
อยู่หลังติดกลางตารางเลยฮะ ใช่ฮะ
แปลกๆ
ใช่แล้วก็
เอางี้ดีกว่า พี่อยากรู้ความทุกข์ใจของการเรียนเราเรียนเอก
เรียนการจัดการค่ะเรียนบริหารก็มีบัญชีมีอะไรเงี้ย
ความทุกข์ใจของคณะเราคืออะไรเผื่อน้องๆที่เขาอยากเข้าเรียน
ของหนูเรื่องคณิตค่ะเรื่องแบบคณิตศาสตร์คิดเลขอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนที่หนูเรียนสายศิลป์มาแล้วหนูแบบไม่ได้เก่งคณิตเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนมันจะต้องใช้การแบบการบืนการฝืนนิดนึงในการที่จะแบบเรียนในการสอบอะไรเงี้ยค่ะก็เราไม่เก่งเลขแต่ว่าดีที่บริหารเราแบบมันก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้อะไรอย่างนี้มันก็ช่วยเราได้มาก
ต้องเป็นเครื่องคิดเลขแพงๆป่ะที่แบบกดได้หลายอย่าง
เลย ไม่ไม่ค่ะก็
เครื่องธรรมดาเลย
ค่าธรรมดา
ก็เอาแต่เราไม่ได้เก่งเลขแล้วเรามาติดคณะนี้ได้ไง
คือหนูอ่ะคือด้วยความที่บ้านแบบทำธุรกิจมาก่อนแล้วแล้วหนูก็ซึมซับหนูก็แบบอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมุ่งมั่นมากว่าแบบต้องเข้าคณะนี้ให้ได้แบบยื่นแค่คณะเดียวเลย
อ่า
ใช่ก็คิดว่าเอ้ยสาขาที่เราเลือกเนี่ยน่าจะคณิตน้อยสุดแล้วแหละ ก็เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม
เดี๋ยว
แล้วเราอ่ะความทุกข์ใจของนิติ
ผมแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุกข์ใจเกี่ยวกับว่ามันเป็นวิชาหรือเป็นคณะที่แบบต้องท่องจำเยอะใช่ไหมครับที่แบบเข้ามาผมไม่มีพื้นฐานเลยนะครับก่อนเข้ามาตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าจะเข้านิติมันเป็นแบบว่า พ่ออยากให้เข้าด้วยฮะ
อ่าครับ
ตอนแรกก็กลัวว่าจะเรียนไม่ไหวแต่ว่าคณะมันมีแบบปรับพื้นฐานให้อะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าเรื่องท่องจำนี้ก็ต้องปรับเอาอะ
ตอนนี้แบบมาตรากฎหมายก็จะแบบซึมซับเข้าไปในตัวแล้วเราปีสี่แล้วมันต้องแบบพร้อมแล้วเปล่าไหนพี่ลองเลย
อืม
อืม
อ่ะสมมติว่าเหตุการณ์สมมตินะนางสาวกิ๊ก
กิ๊ก
มักจะชอบหาเรื่องคนที่ทำงาน
อ่าครับ
แล้ว ทำซ้ำๆซ้ำๆเป็นเวลานานทุกๆวันทุกๆวันจนวันหนึ่งเกิดมีคนในบริษัทสมมติชื่อปริ้น
อ่าชื่อปิงครับ
ครับบันดาลโทสะหยิบขวดมาตีหัวกิ๊กและคนอื่นๆในออฟฟิศบันดาลโทสะอยากเข้าไปร่วมเหมือนกันจนกิ๊กเข้าโรงพยาบาลบาดเจ็บอะไรเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายแบบมาตราอะไรแล้วจริงๆแล้วคนที่นายปริ้นเนี่ยเขามีถือว่ามีความผิดไหม
จริงๆมันจะเข้าข่ายเจตนาฆ่านะครับ
แต่ว่ามันบันดาลโทสะนะ
คุณกิ๊กหรือว่าคุณสมมติกิ๊กใช่ไหมฮะสมมติกิ๊ก
นามสมมตินางสาวกิ๊กนามสมมติอ่า
สาวกิ๊ก เป็นฝ่ายที่ไปยั่วโมโหทำให้อีกฝ่ายเกิดการบันดาลโทสะก็
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คุณกิ๊กก็อาจจะมีความผิดส่วนนี้ด้วย
อ๋อก็คือผิดทั้งก็คือจะรับความผิดส่วนนี้ไปไม่ใช่ว่าพี่ได้รับยกไม่ใช่คุณนายปริ้นได้ยกเว้น
อ่า ผิด
<laughs> ได้รับการยกเว้นความผิด
จริงๆมันก็จะเป็นแบบได้รับความผิดทั้งคู่ครับ
อ่า พี่จะได้รู้ไว้ว่าอ๋อข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้เกี่ยวกับกฎหมายแบบในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ
<laughs> เหตุการณ์สมมุติเนาะ
เหตุการณ์สมมติอันนี้ทำให้ดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือพี่รู้เลยว่าสักวันหนึ่งอะถ้าสมมติว่าในออฟฟิศมีใครเอาถุงไปคลุมหัวกิ๊กอะ
น่าจะเป็น
เสียงตีมันจะตุ๊บตับตุ๊บตับมาก โอเค อร่อยอร่อยร้านนี้เดี๋ยวเรากินให้เสร็จแล้วเราเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันดีกว่าฟ้าเริ่มมืดละ ทำไมมีคนทักเราอีกแล้วอะร้านเนี้ย
อ๋อหนูมาประจำแต่เขาน่าจะคุ้นหน้าหนูอยู่
เอ้า ไอ้นี่เขาไปทั่วเลยนี่หว่า
ผมก็มาประจำครับ
อ๋อแล้วมาด้วยกันไหม
ไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
ไม่ได้รักกันขนาด
ไม่ได้
ไม่กินข้าวด้วยกันเลยเหรอ
ไม่ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้นะครับบอกเลยว่า
เอ้ยเราเป็นใครวะเนี่ย ทำไม
เปลี่ยนร่างเลยอะ
เฮ้ยอยู่ดีๆเรามี energy ขึ้นมาเลย
เป็นร้านตัวเองแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เราแกล้งดึงโล
ดึงเศร้า
เพราะว่าเป็นร้านเขาอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคครับมาพี่อยากฟัง
ร้านนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นทุกเมนูที่พี่จิ้มมาอร่อยกว่านู้นหมดเลย
จริงป่ะงั้นพี่เอาอันนี้
โอ้โหอันนี้แนะนำเลยนะครับว่าเป็น
มันคืออะไร
เมนูที่แบบลาบว่างเปล่า
เฮ้ย เป็นไงมันเรานึกว่าจะไปอาหารว่างอะไร
ส่วนใหญ่
แต่ขอพี่ขอดูเซตปกติเลยอะแบบมากับเพื่อนปกติมากินกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติเขามากินกับใคร
เขามีสาวค่ะ
อ๋อ
ธัญญา
เฮ้ย
ร้านสู้ไม่ได้ก็เลย
โกหกปะ
โอเค
เซตที่กินประจำก็จะมีส้มตำปูปลาร้าคอหมูย่างแล้วก็ต้มแซ่บแซ่บมากเป็นส้มแซ่บกระดูกอ่อน
พี่ปิงเคยกินก้อยเสือคั่วไหมคะรู้จักไหม
มีร้านหนึ่งที่เพื่อนพี่บอกว่าให้พี่ไปกิน
ชื่อโจนไหม
ใช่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 
อัน
นั้นแหละ
อร่อย
โจนนั่นแหละ
อันนี้ก็มีนะคะนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
งั้นลองกินที่นี่ก่อนแล้วพี่จะได้รู้ว่าที่โจนมันแจ๋วยังไงเมื่อกี้ของย่าง
จริงๆอยากแนะนำอีกอันหนึ่งคือไม่ใช่ร้านเราเนี่ย
อุ้ยช่วยเขาเหรอ
แต่ว่า
ให้โอกาส
ก็เป็นร้านที่ชอบเหมือนกันเรา tag team กันแล้วกันเนาะ
ได้
หนูแนะนำตำเส้นเล็กค่ะ
ตำเส้นเล็ก
อร่อยมาก
ให้กิ๊กไปส่งก็ได้พี่ดูไปเรื่อยๆพูดเสียงเบานิดนึงนะครับเพราะว่ามีลูกค้าโต๊ะอื่นไม่อยากรบกวน วิว ปกติเรากินนมย่างอันนี้เขามีเป็นพวงเลยนะ
อันนี้แซ่บมากพวงนมย่าง
เอ้า ไปเติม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  นมย่างนมย่างเราคุยกันมาเยอะแล้วเราเริ่มแบบรู้จักกันดีแล้วพี่ขอถามคำถามอะไรที่มันแบบ มันลึกลงไปนิดนึงที่แบบไม่ใช่คนเจอกันใหม่ๆนะเพราะว่าพี่เห็นสายตาคิวมาตั้งนานแล้วเพื่อนธัญญาสวยไหม
เพื่อนหนูอะค่ะเพื่อนหนูสวยอะค่ะสวยเป็นแก๊งเลยแก๊งแบบสวย
แล้วเพราะเราเป็นนักเต้นด้วยนี่ใช่ไหม แล้วเรามีดีกรีอะไรไหมเราเป็นแบบนักศึกษาตัวแทนเป็น
brand ambassador ของคณะนิติ
นี่เขามีรูปอยู่ติดหน้าป้ายคณะ
คือเดินเข้าไปคณะคือรูปเขาจะเด่นๆเลย
ใช่
โอ้โหเราเป็น ambassador แล้วมีหน้าที่อะไรบ้างของค่ายนิติ
ก็มีบางทีไปเป็น MC ของ
อ๋อที่เมื่อกี้ แนะนำอาหารพี่คือใช้ skill MC ขึ้นมา
ใช่ครับเฉพาะร้านนี้ครับ
เฉพาะร้านนี้ <laughs> มีอะไรบ้างตอนเรียนอ่ะ
เป็นประธานรุ่นค่ะ
ประธานรุ่นว่ะ นี่มันอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เลยครับเริ่มที่
โอ้โหมัน
ตำเส้นเล็ก
อันนี้ปกติหน้าตามันเป็นงี้ป่ะ
หน้าตาอย่างนี้เลยครับ
ใช่หน้าตาดีมาก คือตำเส้นเล็กที่พี่เคยกินมานะมันไม่ได้แบบ อันนี้มันดูแบบ
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะแล้วมันฟูและสีสันมันถูกเลือกมาแบบแซมตัดกันแบบอย่างดี
เป๊ะ
อันนี้ต่อมาเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แล้วเหมือนจะแบบเป็นเอ็นแก้วแบบ
ต้องมาลองครับ
อันนี้มาแล้ว
ถ้าใครมาร้านนี้
ของยากของยากมาพอดีของยากมา
ว้าว
อ๋ออันนี้นม
แต่จะบอกว่าคอหมูย่างที่เนี่ยคืออร่อยมาก
อย่าพูดเล่นๆไม่ได้นะของแบบเนี้ย
หนูไม่พูดเล่น
งั้นเอาลองอย่างแรกเลย
ลองเลย
ท้าทายว่ะ เป็นแนวนิ่มๆนะ ติดมันนิดหน่อย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
อืม
เห็นไหมล่ะ
อืมอร่อย
อร่อยจริง ไม่เชื่อมาลองเลยนะคะ
อร่อย มันจะนิ่มๆ มันๆ น้ำหมักเคลือบๆหวานๆ นิดๆเขาย่างพอดีมาก อร่อยมาก
เฮ้ยดีใจ
แล้วเราไปช่วยเขาขายอีกแล้ว
เอ้ยร้านนี้คือแบบเห็นพ้องต้องกันอะ
กินด้วยกัน
ใช่คือหนูก็แนะนำ
ทุกวันเหมือนกัน
นี่เมื่อกี้พี่ปินบอกว่า
อันนี้
ก้อยเสือคั่ว
ก้อยเสือคั่ว
ใช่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 ไม่เคยกิน แบบก้อยคั่วเคยกิน แต่อันเนี้ยมันเป็นเสือร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
พอมันเป็นเนื้อเสือร้องไห้แล้วมันอร่อยกว่าก้อยคั่วธรรมดาเยอะมากเลยเขาคั่วแบบพอดีมากแล้วเนื้อก็ไม่แข็ง
ผมพี่
บอกแล้ว
อันนี้ผมแนะนำ
ฟองนมก็
พวงนม
คือเลิศทุกอย่างค่ะหนูบอกเลยว่าร้านนี้คือพี่บินจะไม่แบบผิดหวังสักอัน
ช่วยขายเลย
กูเริ่มสับสน
ถ้าธัญญาจะพูดขนาดนั้นก็
อืม
นมเขาไม่หนึบเลยปกตินมมันต้องหนึบๆป่ะเราเวลากินกันมันต้องติดๆแต่อันนี้มันแบบขาดทุกคำก็เป็น texture ใหม่ๆ แต่อร่อยเนี่ยใครจะไปเชื่อกูรีวิวอะไรก็อร่อย แต่มันอร่อยจริง
อร่อยจริง
เดี๋ยวพี่กินเมนูที่พี่เซนเซียนให้หมดก่อนแล้วกันนะกระดูกต้มแซ่บมันรสชาติเหมือนอาหารญี่ปุ่น
จริงเหรอ
เลยนะครับ
มาช้อน
เหมือนอาหารญี่ปุ่นมันจะมีความนัวนัว
ใส่แล้ววะเออมันอูมามิอ่ะเฮ้ยเป็นรสชาติต้มแซ่บที่แปลกใครอธิบายได้มาบอก เราไม่ถามคนทำ
แต่ว่าดีใช่ไหม
เราหยิกดีครับ เนื้อนิ่มแบบอยู่ในมาตรฐานแต่รสมันเหมือนอาหารญี่ปุ่นจริงเว้ย
อืม
พี่โม่ดูยิ้มอย่างภาคภูมิใจอะลูกที่เขาอร่อยอะ
หนูก็ภูมิใจ
ไอพี่ปินชอบเพราะผมแบบเจอร้านนี้ผมไม่กินร้านลาบร้านอื่นเลย
ใช่
จริงปะ
จริงครับ
จริง
คือตอนเนี้ย
นี่จริง
4 ปีเจอร้านนี้ตอนปีอะไร
ปีสี่อ่ะ
เจอตอนปีสี่แล้วก็หยุด
เพิ่งเจอไม่นานเลย
ที่ผ่านมาก็สู้มาตลอดแหละ
จริง ใช่ผมไปกิน
ใช่ หนูก็เพิ่งเจอ
หลายร้าน
แสดง
ตอน
มาก
ว่าเรากินมาหลายร้านแล้ว
ก่อนขึ้นปี
ใช่ครับ
รอบๆมอใช่ไหม
พอมาเจอร้านนี้ปุ๊บ
ก็คือ
เหมือนกันเหมือน
หยุด
หยุดตรงนี้ที่เธอ
กัน
ใช่
แล้วเขาจัดร้านดีมากแบบว่าถ้าแบบนักศึกษาคนไหนมาแบบไกลบ้านอะไรเงี้ยก็คือมากินร้านเนี้ยก็เหมือนแบบได้ feel เหมือนกลับไปบ้านพ่อแม่แบบนึง
อืม
ใช่กลับบ้าน
<laughs> บรรยากาศเหมือนกลับบ้านมาตำเส้นเล็กกัน จะกระเด็นปะ
ไม่ครับอะไรเลย
พี่เอามือวางอันดับหนึ่งนะเรื่องกระเด็นนะพี่ตัก
อ๋อ
นี่
ครับ
นี่
นานๆเขาจะตักให้ผู้ชายก่อนลูก
มันมีทรง
ไม่คือพี่กินโมอยู่ใกล้ถ้าสมมติตักให้หนูก่อนน่าจะแบบแปลกๆแล้ว
อืมใช่
ตักให้เลย
อืม
ฉีกฉีกเลย
เมื่อกี้ลุ้นลุ้นอยู่
อาจจะต้อง
ค่ะ
ครับ
อันนี้เผ็ดอยู่นะคะแอบเผ็ด
อ้าวมันไม่ใช่ส้มตำแบบปกตินะคือตำเส้นเล็กที่พี่กินอะปกติมันจะ
ก็เหมือน
ใกล้ๆเนี้ยใกล้ๆเนี้ย
อืม
แล้วก็มีเส้นเล็กมันมีหมูชิ้นเว้ย
มีหมด
มีหมูชิ้นคือหมูชิ้นนี้มันคือนอกเหนือส้มตำสุดๆไปเลย มีหมูยอหมูชิ้นพริกหยวก
ผมเพิ่งเคยกินครับ
จริงเหรอเพิ่งเคยกินใช่ไหม
ไม่เคยสั่ง
ไม่เคยสั่ง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
บอกแล้วบอกแล้ว
อันนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งของตำเส้นเล็กในชีวิตเลย
ไหนล่ะ
คือเมื่อกี้แบบพี่กินโมเกือบไม่สั่งอันนี้ละหนูคิดว่ามันไม่ได้ร้านนี้มันต้องแบบ
มันต้องกินใช่ไหมเฮ้ยจริงนี่คือแบบ
เมนูนี้อะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สั่ง
ถ้าไม่ได้กินเสียดาย
ใช่
กินด้วย
เลยนะ
เรามาส้มตำแต่เราชิมส้มตำอย่างสุดท้ายอะคิดเอาพวกเราอะ
อืมใช่เรามาร้านส้มตำแต่ส้มตำเป็นเมนูสุดท้ายที่เรากิน ส้มตำเขาใส่นี้มาด้วยนะ เขาเรียกอะไรแล้ววะกระถินสตอจิ๋ว
แต่ อ๋อกระถิน
แต่ปู
ซอสจิ๋ว
สตอจิ๋ว
แบบตัวเบ้อเลย
อืม
อร่อย
อร่อยอันนี้รสชาติก็คือเป็นส้มตำปูปลาร้ามาตรฐาน
ใช่เป็นส้มตำ
แต่ว่าพอสับเส้นแบบหยาบๆนะแบบไม่เท่ากันใช้มีดสับ ไม่ได้ใช้ที่ขูด สั่งอะไรถ้ามานะ
ตำเส้นเล็ก
บนโต๊ะเนี้ยสั่งได้หมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยจำเป็นอันนี้จำเป็นไอ้นี่ก็จำเป็นหมดเลย มากันเยอะๆแล้วกันเออเนี่ยคือแคปเนี้ยแล้วก็ให้เขาดูเลย
เอาแบบนี้เลย
ไอ้ตำเส้นเล็กนี่สุดยอดมากเลย คุยกับน้องดีกว่าเดี๋ยวจะไปกันแล้วก็ เป็นการเป็นเด็กมขนี่มันสนุกไหม
สนุกมากสนุกมีเพราะมีอะไรแปลกๆตลอด
สนุกสุดๆเด็กมขก็จะเป็นแบบแปลกๆกันเนาะ
แปลกๆค่ะ
เออพี่เห็นในเน็ตแบบเขาชอบแบบสมมติว่ามันมีคอนเทนต์รับน้องอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเขาไปเป็นกันแบบเด็กมขแปลกแปลกแบบคนที่เขาเรียนมขมาเขาจะแบบรุ่นพี่หรือว่าคนที่ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยเขาจะไปพิมพ์แสดงตัวว่าแบบมเราแปลกมเราแปลก
ใช่
ใช่
มันก็จะแบบรู้
เออจะยกตัวอย่างความแปลกให้พี่ได้ไหม
ยกตัวอย่างที่เห็นทั่วๆไปเลยก็จะเป็นแพทย์มขเนาะ
แพทย์
ทำไมอ่ะแพ้เขาทำไมอ่ะ
แพทย์มขก็คือแพทย์ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเขาเรียกอะไรเขาเวลาเขาเล่น TikTok ใช่ไหมคะแพทย์ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ความรู้แบบผ่าน TikTok คือวิชาที่เขาเรียนมา
อ่าน่ารักน่ารักแบบ ไอ้เต้าหมอ
แต่ว่า
ตัดมา
แต่ไอ้เต้าหมอมขเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้แปลกๆแบบประหลาดคนแบบว่าอะไรแบบไปเรื่อยอะเรา
เอ้ยพี่เคยเห็นพี่เคยเห็น เพี้ยนเพี้ยน
search ได้ว่าแพทย์มขอย่างเงี้ย
คือติดแฮชแท็กใน TikTok เลยว่าแพ พทย์มขคนก็จะเข้าใจเลยว่าแพทย์มขเป็นยังไง
ใช่แพทย์มข
อ๋อแล้วรอบๆตัวเรามีอะไรแบบแปลกๆแบบสมมติว่าเพื่อนๆในคณะหรืออะไร
รอบตัวหนูเหรอคะ อ๋อเพื่อนๆหนูจะส่วนใหญ่หนูจะคบ LGBT ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเขาจะเรียกว่าเป็นเกย์วัฒนธรรมเกย์
อ่า
ศัพท์ใหม่อ่ะ
เกย์วัฒนธรรมเวลาแบบเพลงที่มันเกี่ยวกับมอหรือว่าอะไรที่มันเป็นความแบบไทยๆอีสานอีสานเงี้ยเขาก็จะแบบว่าฮือฮาแล้วก็จะแบบตั้งวงรำแบบทุกอย่างมันจะแบบไปพร้อมกันหมดเลยแบบที่ว่าแบบไม่ได้นัดกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นความแปลกของมอนี้มากค่ะ
อ่า ก็ คือถ้าเพลงมันขึ้นมาปุ๊บทุกคนก็จะแบบออกมาเข้า blocking กัน
ใช่ เออ ใช่จุดเด็ดก็คือเกย์มขเขา
อืม
จะเรียกกัน search ได้นะคะใน TikTok เกย์มข
เกมขอก็หาได้มีแพทย์มขเกมข
จะรู้เลยว่า ชื่อเกย์มขเกย์วัฒนธรรม
แล้วฝั่งนิติอะมันแบบ
ฝั่งนิติ
รอบ
ก็มีคล้ายๆกันนะ
อืม
ถามว่านิติแปลกไหมค่อนข้างแปลกเพราะว่ามันอ่านหนังสือเยอะเลย
<laughs> โรงอาหาร
โรงอาหารนิติส่วนใหญ่ทุกคณะจะมีโรงอาหารเป็นของตัวเองโดยส่วนมากนะครับแต่ว่านิติจะเป็นโรงอาหารที่ขนาดย่อมเป็นรถเข็น
ๆอ่า ฮะ
แล้วมีไม่กี่คันด้วยนะฮะ
ใช่
หมายถึงว่าเราไม่มีโรงอาหาร
แถมมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
ใช่ฮะ
เป็น canteen เป็นอะไรอย่างนี้
เป็นรถเข็น แล้วมีประมาณ 3-4 คัน
แล้ว เออ
แล้วก็ตอนพักเที่ยงก็ต้องแย่งกันเนาะคนจะเยอะหน่อย
อืม
อ๋อแล้วก็แบบเหมือนไปซื้อข้าวรถเข็นที่แบบสมมติว่ากลางพักกลางวันออฟฟิศที่แบบจะมีรถเข็นอยู่ข้างๆออฟฟิศก็คือเป็น
ใช่
feel นั้น
feel ก๋วยเตี๋ยวปัก
ใช่
เออแปลกอันนี้แปลกอยากเห็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวบอก รสชาติอร่อยทุกร้านเลยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีเวลาตอนกลางวันพี่จะแอบไปดูว่าเอ้ยแล้วแบบเราแบบรับน้องมขนี่เขามีแบบอะไรที่มัน special ป่ะเพราะว่าแบบเหมือนแบบสมมติว่ามชมีขึ้นดอยอย่างเงี้ย
ก็
รับน้องมขก็จะมีนะเนาะ
ประดับช่อ
ตลับช่อแล้วก็
แล้วก็จะมีแบบพอมันจะเป็นพิธีที่เป็นทางการใช่ไหมคะแบบว่าเปิดพิธีด้วยแบบพวกนายกอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีการประดับช่อเชิญขบวนประดับช่อมาเดินขบวนทุกคณะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือมีการแต่งตกแต่งช่อ
ใช่ค่ะแบบว่าอัญเชิญนู่นนี่นั่นบายศรีนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเดินขบวนทุกคณะมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตที่มันจะเป็นคอนเสิร์ตจากแบบวงของมหาลัยอะค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีการเต้นเพลงทุ่งลุยลายใช่ซึ่งเป็นเพลง
อ๋อคือต้องเล่นต้องเต้นเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ต้องเป็น
คือมันเป็นแบบเพลง signature ของมขเลยคือ
อันนี้พี่ไปหาดูได้ปะ
หาดูได้ทั่วไปเลยค่ะแบบมีทุกที่เลย
คือแบบ ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ต้องเป็นเพลงทุ่งลุยลาย
ใช่ทุ่งลุยลายเท่านั้น
แล้วทุกคนก็ต้องแบบ
ต้องฝึกท่า
ต้องเต้นเป็น
ไฟ
ต้องเต้นได้
เนาะ
จากอีสาน
เออ
ใช
บ้านนามาอยู่กรุง
่ อืมใครเต้นได้คือ
เป็นเพลงโปรดเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงโปรดพี่ด้วยนะ
ใช่ใครเต้นได้คือแบบเอ้ยเป๊ะมาถึงมขละ
อ๋อมีท่าก็คือทุกคนไปทางท่าเดียวกัน
มีท่า ใช่
เหมือนเพลงชาติมข
เหมือน
เพลงชาติเออเขาเรียกว่าเพลง
เออเพลง
อ๋อทุ่งลุยลายเป็นเพลง
ชาติมข
ชาติมข
ชาติเฮ้ยอันนี้แปลกมากพี่มึงคิดดูมันเหมือน random dance
เออ
แต่ทุกคนเต้นทุ่งลุยลายแล้วพี่ก็จะได้เห็นกิสโมกับ
ใช่ เอ้ยเด็กกินมกก็เต้นได้กินมกก็เต้นได้
ธัญญาเต้น
เต้นได้
เต้นได้เหมือนกัน
หรองั้นพี่เปิดเลยได้ปะ
อุ้ยอะไร
เฮ้ย
ไม่คือเป็นมหาลัยที่แบบเนี่ยฟังน้องเล่าพี่ยังรู้สึกว่าแบบ
ให้พี่ไป สนุกสนุก
เออ แบบน่าเรียนนะน่าเข้ามาเรียนด้วยวันนี้ชี้เป้ารอบมอครั้งแรกครับก็ประมาณนี้ก็ยังแบบพี่ก็แบบไม่รู้ว่าจะแบบดำเนินการมันไปยังไงแต่ว่าพี่ว่าแบบนี้มันก็สนุกดีเพราะฉะนั้นใครชอบร้านกิสโมนะครับกด8ร้านธัญญาคือร้านก๋วยเตี๋ยว ใครชอบร้านธัญญากด9ก็พิมพ์กันมานะครับน้องๆสองคนก็แบบเก่งมากเลยช่วยพี่แบบ
อ่า
ได้เยอะเลยของที่เลือกมาก็โคตรอร่อยอย่าลืม คอนนมกด8โดยกิสโม เหลนก๋งก๋วยเตี๋ยวเรือบะหมี่กด9กด 9โอเคครับก็วันนี้ก็ต้องให้น้องๆไปทำภารกิจของตัวเองกันแล้วก็ขอบคุณมากใครชอบก็เม้นต์มาว่าชอบดูจะได้ไปทำกันต่อเดี๋ยวอาจจะเป็นมอในกรุงเทพบ้างหรือมอออกต่างจังหวัดใหม่อะไรอย่างนี้หรือรอบมอมีร้านอะไรเด็ดๆอีกก็แนะนำมาได้เลย
ค่ะ อืม มิน <laughs>
ครับหรือในขอนแก่นด้วยก็ได้เผื่อว่าแบบใครเขามาเที่ยวเขามาอ่านเขาจะได้แบบรู้ว่าควรไปเที่ยวร้านไหนอย่างน้องบอกว่าร้านโจรใช่ไหมพี่ก็จะไปกินอยู่โอเคมาครับไว้เจอกันคราวหน้าครับช่องมีนาคมฝากกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย พูดเบานิดนึงนะลูกค้าเยอะ